ช่วงเย็นๆ ก็เลยแวะออกมาทุ่งไร่ทุ่งนาครับมาดูน้ำ มีแต่น้ำนะครับข้าวยังไม่มี คือน้ำมันเยอะเหลือเกิน เพราะว่าการทำนาทุกวันนี้มันไม่ใช่นาดำแล้วเป็นนาหว่าน ทางทิศตะวันตกนะครับ ไอ้เขียวๆนี่ไม่ใช่ข้าวนะครับคือหญ้า หญ้า มันเกิดงามเหลือเกิน ถ้าน้ำเยอะๆอย่างนี้มันต้อง มันต้องมีข้าวแล้วนะครับต้องมีต้นข้าวแล้วอันนี้จะมาหว่านก็ไม่รู้จะหว่านยังไงนะครับ อันนี้ก็ วันนี้ก็มาเดิน ตามคันนานะครับ เห็นน้ำเยอะๆอย่างนี้นะครับ นึกถึงสมัยตอนเป็นเด็ก <laughs> ป่านนี้นะครับคงได้เล่นกันสนุกสนานไปแล้ว เนี่ยตรงที่ อย่างเงี้ยฮะตรงที่มุมอย่างเงี้ยแหละครับแก่คันแท้นี่แหละ โดดกันตุ้มตามตุ้มตาม ลอยกัน ยังมีความสุขเหลือเกิน ลมพัดน้ำนะครับเป็นคลื่นเป็นพลิ้วเลยครับ นะครับดูน้ำ สวย ครับทุกคนครับภาพนี้สวยมากเลยครับพระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ บรรยากาศอย่างนี้หาดูยาก น้ำนะครับ ลมสายลมพัดเบาๆน้ำนี่เป็นพลิ้วละลอกเลยครับ ครับทุกคนครับ ตอนตรงบริเวณนี้เนี่ย ผมไม่เคยถ่ายรูปในลักษณะนี้ครับ นะครับเดี๋ยวแนบให้ดู ว่าตอนนั้นถนน ถนน เส้นนี้นะครับ โคกล่องมาหนองย่าเนี่ยมัน แสนหฤโหดขนาดไหน ครับ ตรงแถวนี้แหละครับมุมนี้แหละครับ ภาพที่ผมแปะเอาไว้นะครับ น่าจะแถวๆนี้แหละครับมุมนี้แหละ ถนนครับตอนนั้นกับตอนนี้ ครับนี่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับมุมนี้ น้ำกับ ดวงอาทิตย์ครับกำลังจะลับ ภาพอย่างนี้สวยครับ สวยมาก